ก็ไปดูมาตรการด้านการท่องเที่ยวนะคะที่ทางรัฐบาลให้เป็นวาระแห่งชาติค่ะในเรื่องของการเร่งดำเนินการในช่วงของครึ่งปีหลังเพื่อที่จะสนับสนุนภาคการท่องเที่ยวซึ่งในส่วนของจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็จะมีการเตรียมความพร้อมในการขานรับนโยบายค่ะโดยนโยบายนี้จะมีความสำคัญอย่างไรรายละเอียดจะเป็นยังไงติดตามได้จากรายงานค่ะ
จากมาตรการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวให้เป็นวาระแห่งชาติที่ทางรัฐบาลสั่งการให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการในช่วงครึ่งปีหลังเนื่องจากการท่องเที่ยวเป็นกลไกหลักสำคัญของประเทศที่สามารถสร้างรายได้และขับเคลื่อนเศรษฐกิจรวมถึงเพื่อสนับสนุนภาคการท่องเที่ยวและห่วงโซ่ที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวของไทยในทุกมิติ ในส่วนของการยกระดับสินค้าและบริการด้านการท่องเที่ยวในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวโรงแรมร้านอาหารหรือแม้แต่ขนส่งสาธารณะต่างๆนางสาวมัณฑนาภูธรารักษ์ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.จังหวัดสุราษฎร์ธานีได้กล่าวถึงการส่งเสริมการท่องเที่ยวตามแนวทางนโยบายและยุทธศาสตร์ของททท.ที่จะยกระดับผู้ประกอบการสู่มาตรฐานการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนตามแนวทาง Sustainable Tourism Goals หรือ STG 17 เป้าหมายที่ถูกใช้เป็นเกณฑ์การประเมินผู้ประกอบการท่องเที่ยวในโครงการสตาร์ซึ่งหากผ่านการประเมินมากกว่า 12 เป้าหมายขึ้นไปจะได้รับประกาศนียบัตรดาวแห่งความยั่งยืนระดับ 5 ดาว การันตีการเป็นผู้ประกอบการที่มีมาตรฐานการท่องเที่ยวยั่งยืน
1-2 ปีที่ผ่านมาที่เราทำงานเข้มข้นนะคะร่วมกับทางฝ่ายสินค้าหรือฝ่ายอื่นๆของททท.ทางส่วนกลางเนี่ยเราเน้นไปที่มาตรฐานและบริการด้านการท่องเที่ยวนะคะตามมาตรฐานดาวแห่งความยั่งยืนหรือ Star นะคะซึ่งเรา เปิดรับสมัครให้ผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นโรงแรมร้านอาหารร้านค้าหรือว่าชุมชนท่องเที่ยวต่างๆเหล่านี้นะคะผู้ที่ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวในพื้นที่เนี่ยได้สมัครเพื่อที่จะ รับประเมินตนเองนะคะเพื่อให้ได้มาตรฐานเหล่านี้ซึ่งถือว่าเป็นมาตรฐานที่ททท.ทำต่อเนื่องมาจากมาตรฐานชานะคะแล้วก็มาถึงมาตรฐานสตาร์ตัวนี้แล้วก็ให้คำแนะนำเป็นพี่เลี้ยงนะคะลงมือพาทำนะคะให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้อุ่นใจว่าททท.เราไม่ได้ทอดทิ้งนะคะเราพยายามที่จะช่วยกันพัฒนาให้เกิดคุณค่าแล้วก็ให้เขาเนี่ยได้มีมาตรฐานในการที่ สามารถที่จะเคลมตัวเองได้นะคะว่าการให้บริการของเขาเนี่ย นักท่องเที่ยวประทับใจแน่นอนนะคะซึ่งเราได้เปิดอบรมไปและก็ได้มีผู้ผ่านมาตรฐานเหล่านี้ในพื้นที่เราเนี่ยถึง 20 รายแล้วนะคะขณะนี้แล้วก็เราก็จะดำเนินการต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะ ครอบคลุมทุกสถานประกอบการค่ะ
การพัฒนาสินค้าบริการและกิจกรรมด้านการท่องเที่ยวเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวโดยต่อยอดความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมในการพัฒนาสินค้าบริการและกิจกรรมรองรับกลุ่มนักท่องเที่ยวทั้งเมืองท่องเที่ยวหลักเมืองท่องเที่ยวรองและชุมชนตลอดจนสนับสนุนให้เกิดการเชื่อมโยงการท่องเที่ยวทั้งสินค้าบริการและกิจกรรมโดยสื่อสารและประชาสัมพันธ์ความพร้อมของสินค้าและบริการท่องเที่ยวเพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นต่อนักท่องเที่ยว วิเลศภูมิผักแว่นถ่ายภาพกฤษมนวันเดชรันทีมข่าว NBT ภาคใต้รายงานจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี